การรายงานข่าวที่เกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองรวมถึงการชุมนุมทางการเมือง สถานีโทรทัศน์และวิทยุหรือว่าสื่อสำนักต่างๆ ก็มีการรายงานข่าวที่แตกต่างกันไปตามแต่อุดมการณ์ของแต่ละช่องค่ะ การชุมนุมของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามเมื่อวานนี้ สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมหลายช่องต่างก็รายงานเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน อย่างเช่นช่องบลูสกายที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสื่อการเมือง ติดตามจากรายงานคุณ Phattraporn Tanngam ค่ะ
ภาพถ่ายทอดสดเหตุการณ์ปะทะและการใช้แก๊สน้ำตาที่ปรากฏบนจอโทรทัศน์บลูสกายสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมรวมทั้งเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับการชุมนุมของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามตลอดทั้งวันจนถึงเวลาที่เสอ้ายแกนนำประกาศยุติชุมนุมส่งผลให้สังคมบางส่วนเกิดคำถามถึงความเหมาะสมในการเกาะติดสถานการณ์แต่ผู้บริหารชี้แจงว่าแม้จะโดนกล่าวหาว่าเป็นช่องทีวีการเมืองแต่ช่องทีวีดาวเทียมประเภทนี้จะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนซึ่งเป็นกลุ่มเฉพาะที่ต้องการเกาะติดสถานการณ์เช่นกัน
ในของ บลูสกาย เนี่ยเราก็วางตำแหน่งของเราไว้เป็นสถานีที่ เหมือนสถานีข่าวบวกความเห็นนะครับ ถ้าดูการถ่ายทอดหรือว่าการนำเสนอข่าวสาร จากพื้นที่ชุมนุมเมื่อวานเนี่ย เราสลับกับการวิเคราะห์ในสถานีสัมภาษณ์ผู้คนต่างๆนะฮะแล้วก็รายงานสดจากพื้นที่ ไม่ได้ไป พูดง่ายว่าไม่ได้แช่กล้องการชุมนุมหรือว่าการปราศัยบน เวทีที่มีเนื้อหา อาจจะรุนแรงกว่าปกตินะครับ
หรือว่าโดยเฉพาะเรื่องละครซึ่งมันก็
นายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยมองว่ามีความเป็นไปได้ที่สื่อฟรีทีวีจะระมัดระวังการรายงานเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องโดยเพราะการทำสัมปทานกับรัฐรวมถึงผังรายการที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าซึ่งเกี่ยวพันกับโฆษณาที่เป็นรายได้หลักของแต่ละช่องรวมถึงการตัดสินใจของกองบรรณาธิการและทีมงานในการนำเสนอข้อมูลขณะที่ช่องโทรทัศน์ดาวเทียมนั้นก็มีความชัดเจนว่ามีกลุ่มคนนิยมเสพข่าวสารมากขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญแต่อนาคตเมื่อโทรทัศน์จะต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบดิจิตอลจะทำให้มีช่องฟรีทีวีเกิดขึ้นมากกว่า สี่สิบ ช่องการแข่งขันกันที่ความรวดเร็วก็อาจไม่ใช่คำตอบสุดท้าย
จะจะอยู่ที่ความรวดเร็วใครเร็วกว่ากัน ใครได้ภาพเด็ดกว่ากันใคร ได้ ช่วงสถานการณ์ช่วงนั้นได้ได้ ครอบคลุมมากกว่ากันนะแต่ว่าในอนาคตเนี่ย จุดที่จะแข่งกันก็คงเป็นเรื่องของการตีความเหตุการณ์นะฮะว่า เมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย สถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร มันจะมีผลกระทบอย่างไรต่อ ต่อชีวิตของคนต่อ การตัดสินใจการดำเนินชีวิตของประชาชนผู้รับข้อมูลข่าวสาร
ฝ่ายกำกับดูแลอย่างกสทช.ยอมรับว่าในขณะนี้ยังไม่สามารถเข้าไปกำกับดูแลการนำเสนอเนื้อหาในระหว่างการเกิดการชุมนุมได้อย่างเต็มที่จึงต้องปล่อยผ่านไปก่อนจนกว่าการประชาพิจารณ์ผู้ประกอบกิจการจะแล้วเสร็จในต้นปีหน้าเพื่อให้เห็นความต้องการของผู้ประกอบการร่วมกันก่อนที่กสทช.จะออกประกาศบังคับใช้ ซึ่งรวมถึงช่องที่เน้นการเมืองเช่นบลูสกายหรือเอเชียอัปเดตก็จะต้องขอใบอนุญาตประกอบกิจการประเภทช่องรายการข่าวแต่ก็ต้องดูเนื้อหาที่ให้เกิดความเหมาะสมหลังจากนั้นเช่นเดียวกับการกำกับช่องฟรีทีวีเคเบิลทีวีและทีวีดาวเทียมอีกหลายช่องแต่เบื้องต้นเห็นว่าสื่อควรนำเสนอให้รอบด้านเป็นกลางและไม่ควรนำเสนอภาพข่าวที่มีลักษณะยั่วยุให้เกิดความรุนแรงเหมือนในปัจจุบัน
มากไปบางทีมันมันกลับเป็นผลไม่ได้เป็นผลบวกแล้วครับ ผมว่าก็เสนอพออยู่ในข่ายที่รับได้นะไม่ใช่ไม่เสนอเลยคือเสนอแบบเสนอข่าวอ่ะไม่ใช่เราไม่ใช่เอาดราม่าหรือเป็นรายการสดประเภทต้องตามทุกวินาที ถ้าถ้าถ้าท่านต้องตามทุกวินาทีเนี่ยผมถามว่าท่านตั้งกล้องไว้กี่ตัว ใช่ไหมฮะแล้วท่านเสนอได้ครอบคลุมขนาดไหนสมมติเสนอตลอดก็จริงแต่ว่าไปฟังเฉพาะฝั่งเดียวเนี่ยอ่าอันนี้มีปัญหาถามอีกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นกลางไหมสมมติจะเสนอทั้งวันเนี่ยมันก็ต้องตั้งหลายที่มากแล้วก็ไปสัมภาษณ์คนหลายกลุ่มมากแล้วไปต้องไปถามชาวบ้านที่เขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยว่าเขาอยากจะฟังอะไรมากขนาดนั้นหรือเปล่านะฮะ
ปลายปีนี้กสทช.มีกำหนดทดลองออกอากาศสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจประกอบกิจการสถานีโทรทัศน์แบบดิจิตอลทั้งระดับชาติและท้องถิ่นแต่ประเด็นการนำเสนอเหตุการณ์ที่เป็นความขัดแย้งของสังคม
เหตุการณ์ช่วงประมาณแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับที่บริเวณ
กสทช. จะพิจารณาอย่างไรเพื่อให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสมดุล
เชิงสะพานรัฐบาลรังสิตครับซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมนั้น
ควบคู่ไปกับการปฏิบัติหน้าที่ตามวิชาชีพสื่อสารมวลชน
เผชิญหน้าอยู่กับทางฝ่ายตำรวจครับโดยพยายามให้ตำรวจนั้น
Phattraporn Tanngam ไทยพี บี เอสรายงาน
ทางเพื่อที่จะ